แซมวิ่งสามร้อยเที่ยวครับพี่น้อง แซมวิ่งว่างั้นแหละ อ่ะปรับพื้นที่ครับแถวนี้ให้มัน อ่ามันเป็นหลุมเป็นบ่อนะ ก็ปรับให้มันดูดีนะครับ เราจะปลูกหญ้าจากนั้นหรือเปล่า เนี่ย
เราจะปรับให้เสมอ
ได้ที่เทแบบสบายครับพี่น้อง ที่เทอย่างนี้ก็มันเลยดิ
โอ้
โอ้เดี๋ยวรอเทไปนู่นก็ได้เนาะรอเทนู่นกอง เทนี้เทนี้ดันลงมาล่างเลย เลี้ยงกินเลี้ยงวัวด้วย
เลี้ยงวัวด้วย
อืม เอาแซวิ่งวันนี้ไม่ไปทางไหนเลยใช่ไหม วันนี้
วันนี้มีคนแจกตัว
อ๋อวันนี้เป็นคนแจกตัวครับ
มีคนไม่
วันนี้
แต่ตุงไม่อยู่ครับแต่ตุงไม่อยู่
เอาเมื่อวานอ่าดูคลิปว่า อ่า ได้เบิกเงินได้เท่าไหร่เมื่อวาน เออ
<laughs> ไม่ขอออกสื่อได้ไหมอ่ะ
เออได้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 แซมวิ่งปิดบังครับปิดบังความชั่วร้ายครับพี่น้อง
<laughs>
แซมวิ่ง
ไม่อยากออกสื่อครับ
อ่า อ่า นี่ฮะ สุดยอดมากแซมวิ่งนะครับ อ่า เบิกตังไปให้แม่นะพี่น้อง เบิกตังเอาไปให้แม่เก็บ
แม่เก็บไว้ครับ
อ่าแม่เก็บไว้ครับรอเบิกกับแม่ทีเดียววันที่ อ่ามีครอบครัวใช่ไหมเออบวชยังนี่เองบวช
ไปผมให้แม่เลยฮะ
บวชยัง
ฮะ
บวชยัง
ยังไม่บวชเลย
อ๋อแล้วเมื่อไหร่
ยังยังไม่
ปาตุงเมื่อไหร่จะคิดบวช
ยังไม่ได้เลิกได้ยาม
หรือย่ายังไม่คิดบวช ยังไม่คิดอยาก
ผมว่าผม อยาก
อยากอะไร
เดี๋ยวค่อยบวชเนาะ
เออ
เดี๋ยวอ๋อ
เออ
ไอ้ผมเคลียร์ปัญหาทางนี้จบก่อน
เออปัญหาอะไรจะมีปัญหาอะไรเนาะ
อีกสักพัก มันหลายอย่างเนาะ
อืม
ถ้าบวชไปแล้วค่างวดใครจะส่งอะ
เออ
เนาะ
ใช่แต่ว่าทุกวันเขาบวชแค่ บวชคนบวชทุกวันบวชไม่ไม่ไม่นานหรอกยัง
บวชเท่าไหร่
บวชสิบห้าสิบห้าวัน
เข้า ใช่ไหม
ใช่ คืออ่าเราก็ อ่าบวชสิบห้าวันถือว่าบวชแก้บนหรือว่าบวชอะไรก็ว่ากันไปนะพี่น้อง แต่ขอให้ได้บวชนะแต่ว่าตามที่จริงแล้วก็ปกติก็อย่างน้อยต้องหนึ่งพรรษานะครับ
เออผมก็อยากบวชอยู่ ถึงพรรษานี้เท่าไหร่สามเดือน
หนึ่งพรรษาสามเดือน
นั่นแหละ
อืม หนึ่งพรรษานี่สามเดือนนะครับ ถ้าได้หนึ่งพรรษาก็ดีนะครับถ้า
ก็มีมีรถมาด้วยไงผมเลยเอ่อ
อืม
ยัง
ปัญหายังมีหลายอย่างนะครับเพราะว่า
ถ้าบวชไปปุ๊บแล้วค่างวดอ่ะ
อ่าภารกิจหลายอย่างเนาะ
อ่า อ่า
นี่ฮะ
ไหนจะยอดตก
ใน
ยอดตกทำไงอ่ะ
<laughs>
สามเดือนเลยนะ
สามเดือนครับสามเดือน อ่ะอันนี้ก็อยู่ที่ อ่าแซมวิ่งแล้วฮะ อยู่ที่แซมวิ่ง ก็ยังยังมีปัญ
มันก็ได้เลย อะไร
ยังมีปัญหาอะไรยัง
เฮ้ยเรื่องมากบมาจะพูดวะ
อ่ะพี่น้อง นี่ครับ มาแล้วครับสำหรับอ่า งานอ่าประตุงก็ นี่ครับที่เทครับเทเต็มนี้แหละ แล้วก็ปรับพื้นที่นะ เอคันนี้เวลาถอยมันทำไมมันดังป๊อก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  อ๋อ สบายครับงานแบบนี้ครับ อุ้ย <laughs> แซมวิ่งอ่ะแซมวิ่ง เลย เอาแซมวิ่งไปหางานต่อแล้วครับหรือไปทางไหนไม่รู้นะ ดูครับ อ่ะ ที่ดันสบายครับดินแบบนี้ก็ดันแบบไม่ยากเท่าไหร่ครับพี่น้อง ไม่ยากเท่าไหร่ เขาก็เอาดินมาโปะโปะไว้นะฮะ เพราะว่าเห็นหน้าดินสวยนะครับเป็น อ่าเหมือนที่ว่าจะปรับพื้นที่อ่า อ่าหน้าหน้าไว้นะ ปรับหน้าหน้าดินไว้นะครับ เอ๊ะแถวนี้เขาเจาะบาดาลเนี่ย เขาเจาะบาดาลเนี่ยเขาไม่ได้ เอ่อเขาไม่ได้ อ่าใช้น้ำประปาเหรอเขาเจาะบาดาลนะฮะ อ่ะ มะม่วงนี่ลูกดกมาก อ่ะ นี่ครับมาดูอ่าพื้นที่ อ่าหน้างานตรงนี้ครับว่าประมาณสี่สิบเที่ยว แต่ยินแซมวิ่งว่าอย่างนั้นนะ ประมาณนะครับประมาณสี่สิบเที่ยว แถวนี้ครับเต็มนี่แหละ ประมาณสี่สิบ ไม่รู้ว่าจะใช่สี่สิบหรือเปล่า อันนี้ก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าแซมวิ่งบอกว่างานไม่รู้ว่าพูดจริงหรือพูดเล่นนะ แต่ว่าปูแถวนี้แหละเห็นดินหน้าดินมันสวยนะฮะ นี่ครับ เรียกว่าโอ้ปาตุงนี่ทำไมโชคดีแท้ที่เทก็ไม่ได้เทยากเทเย็นอะไรนะครับ เทแบบสบายๆนะครับ ไม่มี เอ่อ ไม่มีที่ยุบ มีแต่ที่แข็งฮะ แข็งเกินฮะ ไม่มีที่ยุบมีที่ที่แข็งครับ อืม อ่ะ ตอนอ่าคนขับประตุงก็ได้คนใหม่มาขับอีกแล้วครับ วันนี้ เป็นเจ้าเอ็กดัมซิ่งนะครับ ห่างหายไปนานนะครับ เจ้าเอ็ก อันนี้ใส่สิบเมกนี่โหลด
ใช้อุโมงค์
พอมันหมดระยะมันก็ช้า
อันนั้นมันจำกัด
โหลด อืม มาแล้วนะฮะ นี่ครับ โอ้แซมวิ่ง ต้องให้เขาจอดเบรก
สบายจังงอกบางคำเอ้ย
<laughs>
เช้านี้ก็ขับรถติด เช้านี้ขับรถไถติดเลย
ไม่งั้นเราก็เทงี้ก็ได้ เทนี่ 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 แล้วก็ค่อยไล่มา เทนี่ใช่ไหมอย่าให้มันออกเวลาดันไม่ยาก ทีนี้ ห่างๆหน่อยเวลาดันยาก เอามาเอามา
เขาจะเปลี่ยนท่อใหม่ได้เลย
เอาเหยียบสายทำไม มันไม่สวย
ใส่ ใส่รูปตัวเอ็ก
อืม เลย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 
ยันไปเลย
พอพอพอเดี๋ยวดันเอาไม่งั้นมันเตลิดแล้วมันก็จะไปยาก
เยอะได้ก็
อ๋อธรรมดาครับมาเอาเนี่ยครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่าพื้นที่สี่สิบเที่ยวครับแถวนี้อ่าเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วครับพี่น้องนี่สี่สิบเที่ยวครับ โชคดีมากครับแซมวิ่งครับ อ่ะนี่ฮะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ